สวัสดีครับวันนี้ จี อาร์ วี สัญจรนะครับมาเยี่ยมผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ จี อาร์ วี อีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับใครยังไงมาฟังกันเลยพ่อครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อชื่ออะไรครับผม
นายจอมศรีจำพลครับ
จอมศรี
จอมศรีจำพลครับ
ครับผมพ่อจอมศรีปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
เจ็ดสิบสามนะ
เจ็ดสิบสามเอง
ครับ
พ่อตอนนี้เราอยู่กันบ้านไหนยังไงเนี่ยจังหวัดอะไร
อยู่กับตาเลย
ที่เนี่ย ฮะ
อยู่กับตาอยู่กับยายสองคนนะ
ครับผมในอันนี้เรียกว่าบ้านอะไร อำเภออะไรจังหวัดอะไร
บ้านโพนคอ
ครับผม
ตำบลคำเตยหมู่สิบ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
นครพนมนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมลูกค้าที่นครพนมกันพ่อครับก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี อาร์ วี กล่องเนี้ยพ่อมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไร
เกี่ยวกับไตนี่นะครับ
เกี่ยวกับไต
เกี่ยวกับไต
ครับก่อนจะเป็นไตมาเนี่ยเป็นยังไงไปยังไงมันถึงมาเป็นไตอะพ่อ
มัน มันมันปวด ปวดเอวนี่ครับปวดที่เอวนี่
ฮะ ปวดเอว
ไปโรงพยาบาลหมอว่าหมอว่าเป็นความดันสูงแล้วก็กินทานยามันเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไป
ครับ
เจาะเลือดเลยว่าไตคุณเริ่มจะพังเลยนะ
โอ้ ครับ
ไตเริ่มคุณจะพังเลยนะ
ฮะ
ผมก็นอนฟังอาจารย์ มันจบว่าวิทยุในวันอาทิตย์
ครับผม
ผมก็นอนฟังอยู่หลายเดือนแล้วผมก็
ครับ
มา พฤษภามิถุนาผมก็ตัดสินใจ
ครับ
สั่งนำอาจารย์มากินครับ
ครับผมตอนนั้นอาการหนักขนาดไหนแล้วพ่อถึงได้สั่งมากินอ่ะ
มัน <coughs> มันไปไม่ได้ปวดเอวเนี่ย
ฮะ
ปวดเอวมันปวดแรง
ครับ
เดินไม่ได้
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 แล้วว่าเห็นว่ากินอะไรไม่ได้ด้วยใช่ไหม
กินอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
ครับ
อืม ฮะ
กินมาได้สั่งมากล่องที่หนึ่งมากินแล้วมันก็ มันกินข้าวได้มันร้อนขึ้นมาเลยร้อน
อ๋อ
มันร้อนมันร้อนเคือนกับโรคกระเพาะเนี่ยครับ
ครับ
มันกินข้าวไม่ได้
อ่า
แต่ชั้นหลังนี่ก็เจ็บไปหมดเลย
ครับผม
เจ็บไปหมด
ครับ
กระตนกระโตมากล่องที่สองกล่องที่สามก็อาการมันก็ดีขึ้น
อืมครับผม
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นกินข้าวก็ได้
ครับ
ครับ
อ่าพ่อกินวันละกี่เม็ดตอนที่สั่งมากินนะครับ
ตอนนี้มา กินเช้าเม็ดแรงเม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ดหนึ่ง
ครับ
นะครับพอหมดกล่องที่สามก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยพ่อกินมาทั้งหมดกี่กล่องจำได้ไหมพ่อ
สิบกล่องพอดีครับ
สิบกล่องพอดี
สิบกล่องพอดี
โอ้กี่เดือนละสิบกล่องเนี่ยพอจำได้ไหม
ประมาณผมเริ่มกินนั้น
อ่า
วันที่สี่มิถุนา
ครับผมสี่มิถุนา
จน กินเท่าทุกเดือนนี้เลย
อ๋อโอ้มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนาะ
ครับ
นานแล้วโอ้ครับแล้วพ่อหลังจากที่ทานหมดไปสิบกล่องตอนนี้หมดสิบกล่องแล้ว
ครับ
ครับผมได้ไปตรวจสุขภาพได้ไปอะไรไหมครับหาหมอ
ได้ไปโรงพยาบาลครับ
ครับผมแล้วผลเป็นไง
ไปโรง โรงพยาบาลหมอเข้าเข้าคลินิกไตหรือหมอว่า
ฮะ
ไตลดลงมา <coughs> อันดับที่สามเลยนะ
ครับ
ลดลงมาได้เปอร์เซ็นต์มันเปอร์เซ็นต์มันอาการดีขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมว่า
โอ้ครับตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วอาการปวดลงปวดหลังก็
ครับ
ดีขึ้นแล้ว
มันดีขึ้นแล้วครับมันไม่ได้ปวดเลย
ครับผมกินข้าวได้สบายแล้ว
กินข้าวได้สบายครับ
เอ่อนอนหลับอะไรมีเรี่ยวมีแรงสบายดีไหมพ่อ
เออมีเรี่ยวมีแรงอยู่เดินไปก็ได้อยู่ครับ
ครับผม
แต่เดินไปใกล้ๆมันตามมันบ่เห็นหุ่งนี่นะ
อืม อ๋อตาไม่ดีแล้วครับผม
ตามไม่ดีแล้วครับ
เออที่หลังจากที่พ่อได้ทานผลิตภัณฑ์เจียวี่เนี่ยได้ทานอาหารเสริมอะไรตัวอื่นด้วยป่ะพี่หรือพ่อ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทานกินแต่ตัวนี้เลยครับ
กินตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับ
นะครับอ่ะถามถามอีกคำถามหนึ่งครับพ่ออ่าสิบกล่องที่เสียเงินไปกับสุขภาพที่ได้มาพ่อคิดว่าเป็นยังไง คุ้มไหมมันดีไหม
มันก็คุ้มอยู่ครับ คุ้มครับคุ้ม
<laughs> ครับ
ถ้าไม่ได้กินยาตัวนี้นี่
ฮะ
จักมันจะเป็นจังใดไปแต่หึงเลยก็บ่จักหรอก
อืมครับ
อาจจะวายไปเลยก็บ่จักผมบอกว่า
ครับผม
ครับ
อืมไตอาจจะวายไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่านะครับนี่วันนี้ก็เป็นเสียงยืนยันนะครับจากผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์จริงๆ
ครับ
นะครับเราผมเพิ่งมาถึงใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
ผมบอกให้พ่อพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พูดครับไม่ได้ไม่ได้บอกเลยนะครับ
ไม่ได้บอกเลยนะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงๆที่ทานมาเลยนะ
ครับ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 
นะครับก็เป็นเสียงยืนยันนะครับว่าพ่อเนี่ยได้ทานมาจริงๆสิบกล่องแล้วตั้งแต่มิถุนายนนะพ่อเนาะ
ครับสิบ ครับมิด
นี่เดือนพฤศจิกาแล้วจะจะหมดปีแล้ว
ครับ
นะครับหกเดือนแล้วที่ทานมาสิบกล่องนะครับ
ครับ สิบกล่องแล้ว
ก็ ครับผมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวี่นะครับ ฟังแล้วดูแล้วชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับแต่วันนี้ยืนยันจริงๆว่าเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้แล้วก็สัมภาษณ์คุณพ่อเดี๋ยวนี้เลย
ครับ
นะครับฝากไว้เผื่อว่าใครมีปัญหามีสุขภาพมีปัญหาสุขภาพเหมือนคุณพ่อนะครับก็ลองพิจารณาเป็นทางเลือกดูนะครับวันนี้ผมกับคุณพ่อต้องกราบลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ